เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ SETข้างสนามไอ้วันนี้ครับเราจะมีลูกวอลเลย์บอลจากมิกาซ่ามาแจกอีกแล้วครับเล่นคำถามกันง่ายๆเช่นเดิมครับกับแฟนๆวอลเลย์บอลที่อยู่ข้างสนามครับวันนี้ครับบรรยากาศต้องบอกว่าเราอยู่ในเกมนัดสุดท้ายของการแข่งขันประเภททีมหญิงในการแข่งขันเลกแรกซึ่งเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับระหว่างทีมเจเนอเรลี่สุพรีมชลบุรีอีเทควันนี้ครับต้องมาเจอกับทีมไก่ฟ้ามหากาฬ 3BB นครนนท์นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ส่งท้ายเลกแรกครับเพื่อต้องการก้าวเข้าไปสู่การเป็นแชมป์เลกแรกของสุพรีมด้วยและก็ 3BB นั้นก็ต้องการก้าวขึ้นมาอยู่อันดับที่สามหลังจากจบการแข่งขันเลกแรกครับและวันนี้ครับเรื่องราวที่เราจะมาถามนะครับก็ต้องเกี่ยวกับนักวอลเลย์บอลทั้งสองทีมครับเพราะว่าแต่ละทีมนั้นจะมีผู้เล่นต่างชาติทีมละสองคนครับเราก็จะมีรายชื่ออยู่แบบนี้ครับแล้วก็จะให้คุณผู้ชมที่อยู่ข้างสนามนี่แหละครับอ่านชื่อของนักวอลเลย์บอลนะครับทั้งสี่คนนี้ให้ถูกต้องถ้าใครอ่านถูกทั้งหมดทั้งสี่คนครับก็รับไปเลยครับลูกวอลเลย์บอลจากมิกาซ่า เอาละครับได้เวลาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปตามหากันนะครับว่าแฟนวอลเลย์บอลข้างสนามคนไหนจะอ่านชื่อของนักวอลเลย์บอลหญิงทั้งสี่สาวจากต่างแดนได้ถูกต้องกันครับตามมาเลยครับผมวันนี้เนี่ยเรามีคำถามเพื่อจะมาแจกลูกวอลเลย์บอลครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากมิกาซ่าพร้อมกับลายเซ็นของนักวอลเลย์บอลที่พี่ชื่นชอบเชียร์ที่ไหนครับ สุพรีมนะฮะวันนี้เนี่ยสุพรีมก็มีผู้เล่นต่างชาติสองคนแข่งกับ 3BB ก็มีผู้เล่นต่างชาติสองคนคำถามของเราครับแค่มีว่าแค่อ่านชื่อของนักวอลเลย์บอลต่างชาติทั้งสี่คนให้ถูกต้องเรามีรายชื่อให้ครับ เริ่มจากคนแรกก่อนเลยครับ
โลลีน่าอเล็กซานดราจูลิต้ากาเซีย
ถูกต้องครับผมมาคนต่อไปครับ
ชางเสี่ยวหยา
ถูกต้องครับ
โฮโลไลเหรอโฮโลโฮโลไล อันนี้ขอข้ามได้ไหมอ่านไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะแล้วก็ซุนเจีย
ได้สามคนนะครับถือว่า ตอบไม่ถูกครับ <laughs> เรามีของรางวัลปลอบใจครับมอบให้เลยครับเอาไป ซักผ้านะครับนี่เลยเป่าซิลเวอร์นาโนแอคทีฟครับมอบให้นะครับขอบคุณนะครับ เราอยากจะให้อ่านชื่อของเขาให้ถูกต้องครับทั้งสี่คน ถ้าถูกต้องรับไปเลยครับลูกเราพร้อมลายเซ็น พร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะคนแรกกันเลยครับ
โลนา
โลนา
อเล็กแอนดรา
อ่า
ซูตากาเซ่
กาเซ่นะครับอ่าคนแรกก็ผิดแล้วครับคนที่สองครับผม
อ้าวจางจางเสี่ยวหยา
จางเสี่ยวหยา
อ่าชาชาโลชาโลเลนชาชาโลชาโลไล
ไม่ใช่ครับข้ามไปคนที่สี่เลยครับ
ชาซันจีซันจี
ซันจี ซันจีไม่ได้เล่นประเทศไทยครับ
ซันจีซัน
เราเป็นเล่นคนตุรกีครับผม
เจีย
สุดแล้วนะฮะ
เจีย
ตอบได้แค่หนึ่งคนนะครับนั่นคือจางเสี่ยวหยานะครับไม่เป็นไรครับเรามีรางวัลปลอบใจให้ครับเป็นผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโนแอคทีฟนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
สุพรีม
สุพรีมนะครับสุพรีมมีนักเล่นต่างชาติสองคนจากประเทศจีน 3BB ก็มีผู้เล่นต่างชาติสองคนเช่นเดียวกันวันนี้เรามีรายชื่อของผู้เล่นต่างชาติทั้งสี่คนของทั้งสองทีมนะครับอยากจะให้พี่ๆทั้งสองคนครับอ่านชื่อให้ถูกต้องถ้าอ่านชื่อถูกต้องหมดทั้งสี่คนรับไปเลยครับลูกวอลเลย์บอลจากมิกาซ่าครับถ้าพร้อมแล้วไปที่คนแรกกันเลยครับ
โลลีนา อเล็กซานดรา ซูลิต้า กราเซีย จาง จางเสี่ยวหยา คาโรลีน ดิอาส โกดอล คาโรลีน ดิอาส โกดอล ค่ะ <laughs> ซันจี
นี่เราบอกใจครับนี่ครับเป็นผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโนแอคทีฟครับขอบคุณมากครับพร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
ลอสนา
ร้อนนา
ใช่ไหม <laughs> อะอเล็กซานดา อะไรไม่รู้แล้วอะค่ะ Goodbye
อ่ะคนต่อไปต้องครับ
จางเจียวหยาอะ
คนที่สาม
อะไรอะไรอะ ซันลีเหรอ สูเจีย
อ่ะคนแรกชื่อว่า
ลอรีน่า
อ่า
อเล็กซานดรา โซลิต้า กาเซีย
อ่าถูกต้องคนที่สอง
จางเสี่ยวหยา
คนที่สาม
คาโรไลน์ ไดแอส โกโกดอย
อ่าคนที่สี่
ซุนเจีย
โอเคครับผมถูกต้องทั้งสี่คนเลยนะ เราได้ผู้โชคดีแล้วนะ เอารางวัลปลอบใจก่อนนะฮะสำหรับคนที่คนที่ตอบไม่ถูกครับผม ครับผมผมตอบไม่ถูกครับ ซักผ้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปายครับ
คือไปวันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
สุพรีมครับ
แล้วอยากได้อยากอยากได้เอ่อลายเซ็นของใครบ้างครับ
อยากได้ทุกคนเลยครับ
คนในทีมครับโอ้เรื่องใหญ่เลยนะครับทุกคนในทีมเลยฮะทำได้ไหมครับทำได้ครับแต่ว่าต้องอยู่รอรับตอนตีสองนะครับ
ได้พี่
<laughs> เดี๋ยวจัดให้นะครับ SET ข้างสนามเราไม่เคยทำให้แฟนวอลเลย์บอลข้างสนามต้องผิดหวังครับเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเอามาให้นะพี่
แฟนคลับท่านใดที่ต้องการถ่ายรูปและขอลายเซ็นนักกีฬาเจเนอราลี่สุพรีมชลบุรีอีเทค สามารถ พบพบกันได้ที่บริเวณชั้นหนึ่ง บริเวณทางเข้า
ครับถ่ายรูปรวมหนะครับรวมหนะครับ โอเค ยิ้มหน่อย <laughs> เฮ้ย
มามามา airdrop เอาเวลามาก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเคครับขอบคุณมากครับ